คือเรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบยอดเยี่ยมมากเลยนะตัดสินใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นความคิดถึงที่แบบ ยอดเยี่ยมอ่ะ ผมรู้สึกว่าการพักผ่อนเนี่ยฤดูฝนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะ เป็นอีกบรรยากาศที่แบบดูเหงามากเลยนะ และนี่เป็นอีกครั้ง ที่ผมเลือกที่จะกลับมายังที่แห่งนี้ ในฤดูเหงาแบบนี้ หมู่บ้านแม่กำปอง จังหวัดเชียงใหม่